สวัสดีครับวันนี้เราจะมาศึกษาลูกอมของหลวงปู่ดู่กัน เป็นลูกอมที่เขาเรียกว่าเคลือบ ชันเรือเราจะมาดูเรามาศึกษากัน ก็คือชันเรือยาเรือก็คือมองนี้ว่า ถ้าเราวิเคราะห์กันจริงๆก็คือมอง ชันเรือนี่คือทำมาจากน้ำมันยางผสมกับ ยางไม้ ที่ชาวอีสานเขาเรียกว่า ขี้สีเราจะมาดูมาวิเคราะห์กันว่าเป็นยังไง ลักษณะของลูกอม ถ้าเป็นลูกอมยุคแรกๆเราก็จะเห็น รอยจาน จะเป็นเลขหนึ่งบ้างตัวพอบ้างหรือโบบ้างก็แล้วแต่ว่าหลวงปู่จะจานอะไรส่วนมากการจาน ก็ไม่ยืนยันว่าเป็นรอยจานของหลวงปู่ทั้งหมด แต่ที่มีการ ส่งต่อกันบอกว่าถ้าเป็นรอยจานของหลวงปู่ ก็คือจะ รอยจาน ตัวเล็กๆบางๆเราจะมาดูกันซึ่งยุคแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้ ลักษณะของทั่วไป ส่วนมากเราก็จะ เจอแบบนี้ ขนาดเดียวกันเป็นยุคแรกๆ ถ้าเป็นยุคแรกๆค่อนข้างจะหายากแต่ แบบนี้ผมเคยขายไป แล้วก็ มีคน บอกว่าเอาไปเช็คแล้วคืน เราจะมาดูโลกนี้กันว่า เป็นยังไงอย่างนี้ลักษณะของลูกอมแต่ส่วนมากก็คือเราจะเจอแบบนี้ แบบนี้ นี่ก็คือเป็น ถือว่าเป็นยุคหลังแล้ว เพราะเม็ดนี้ ถ้าดูเรามองอย่างนี้ว่า เป็นเม็ดที่ ผมได้จาก พวกนักศึกษาของวิทยาลัย เกษตร ส่วนมากเราจะเจอแบบนี้กันถือว่าเป็นยุคหลังแล้ว นักศึกษาของ เกษตรเราจะเจอแบบนี้ ส่วนแบบนี้ เม็ดนี้ที่ผมเลือกขายไป ขายให้กับคนที่เขาศึกษาหรืออะไรเลือก เม็ดที่มีผงเยอะ เราก็จะเห็นบอกว่าที่ผมย้ำบอกว่า ลูกอมยุคแรกๆส่วนมากจะเจอสีชมพู เราก็จะเจอ ที่ผมมองอย่างนี้ว่า สีชมพูถ้าเจอแบบนี้ผมจะอนุมานเลยว่าเป็น ลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งเลือกขายไปแล้วคน ที่เอาไปก็บอกว่าเอาไปเช็คกับพวกสายตรงให้สายตรงเขาดูนี่แหละ เขาบอกไม่ดีลักษณะของเม็ดสีชมพูซึ่งถ้าอย่างนี้ ผมจะอนุมานเป็น ลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเลย ถ้าดูคลิปแรกๆต้นคลิป ก่อนหน้านี้ผมจะอธิบายไว้แต่เม็ดนี้ เลือกขายไปที่มีเม็ดมวลสารเยอะๆเพื่อที่จะให้คนเขาเอาไปศึกษาแต่เมื่อเขาดูแล้วเนี่ยเม็ดนี้ก็มีเส้นเกศาด้วย เราก็จะเห็นเส้นเกศาของหลวงปู่ดู่วัดสะแก แล้วแต่เขาเอาไปเช็คกับพวกสายตรงหรืออะไรนี่แหละ เขาบอกไม่ดีแล้วก็เอามาคืน เรามาดูเรามาศึกษากันว่าลักษณะของลูกอม ยุคต้นๆเส้นนี้ก็มีเกศาด้วยที่ผมเลือกขายไป เพื่อให้เขาเอาไปศึกษาหรืออะไร เมื่อศึกษาเป็นแล้วเขาก็แบ่งให้คนอื่นไป และคนอื่นก็มองนี่ว่าเอาไปเช็คกับพวกสายตรงนี่แหละ เขาบอกไม่ดีแล้วก็เอามาคืน ลักษณะมวลสารของลูกอม เม็ดนี้ถือว่าเยอะมากที่สุด เข้ากับมองในแง่ว่าคำพูดของลุงที่เขาพูดกัน หลวงปู่ทำลูกอมจะใส่ผงเยอะ ยุคแรกๆก็คือยังจะเยอะอย่างนี้ แต่ก็โดนเขามองอย่างนี้ว่า ตีเป็นสายตรงส่วนมากก็จะเอาแบบนี้ ลักษณะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือ เป็นยุคหลังแล้ว ยุคหลังสองนี่เม็ดนี้ผมได้มาจากนักศึกษา ชมรมพระพุทธศาสนาของวิทยาลัยเกษตร อยุธยา เขาบอกได้ประมาณปี 20 กว่าเรามาดูส่วนมากก็จะเจอแบบนี้ การที่เราดูลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามองนี้ว่าลูกอมมันจะมีหลายลักษณะ หลายวาระหลายอายุนี่เหมือนอย่างนี้ ถ้าเราดู เส้นนี้ เป็นเส้นที่ผมใช้อยู่ซื้อมายุคแรกๆก็เส้นนี้ ห้อยอยู่ที่หน้ารถ เมื่อผมได้เส้นใหม่มา ล้าง มองในแง่ล้างแล้วก็แตะ ก็เลยมองนี้ว่า บางเม็ดก็เอาไป เป็นลูกอมยุคแรกๆที่ผมใช้อยู่ห้อยที่หน้ารถแล้วก็พอดีได้เส้นใหม่มา ก็แตก ล้างพอล้าง ก็ล้างแล้วแตกล้างเมื่อ 15/06/62 ใช้น้ำยาล้างจาน2 นาทีแตก2 เม็ด ลักษณะของเม็ดที่แตก เราก็มองอย่างนี้ว่า เป็นลูกอมของหลวงปู่ดู่นี่การเรียนรู้ผมก็เรียนอย่างรู้เส้นนี้เป็นเนื้อโขลก ลักษณะก็คือ ถ่ายรูปไว้ลักษณะของเนื้อโขกจะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นแบบนี้ซึ่งลักษณะก็คือเส้นนี้จะมีลูกอมอยู่ สีดำเคลือบลักดำ แบบนี้ธรรมดาแล้วก็ เนื้อโขกก็จะเป็นแบบนี้กับแบบนี้ เม็ดที่แตกก็คือแบบนี้ ลูกอมของหลวงปู่ดู่ถ้าเรามองในแง่ศึกษาจริงๆก็คือจะมีหลายวาระ หลายลักษณะเราจะยึดถืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ยากอย่างนี้ นี่เป็นเม็ดสีเขียวๆที่นั่นกัน แต่ถ้าเราดูเดี๋ยวเราค่อยขยายตัวนี้ มองอย่างนี้ว่าลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกอย่างนี้ เส้นนี้ก็คือได้มาจาก นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคตามที่เขาพูดก็คือห้อยประคำไปเป็นประคำงาช้าง แต่ตอนเขาร้อย ก็ตัดของตัวเองแล้วก็หยิบพวกที่เขากำลังร้อยอยู่เอามาร้อยเพื่อที่จะใช้ตัวเอง ย่อเส้นหนึ่งก็ได้มาอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ ก็คือลักษณะของมองในแง่ว่า เม็ดประคำต่างๆแต่ มันก็มีหลายลักษณะอย่างนี้เหมือนอย่างนี้ที่เขาใช้อยู่ที่ผมเจอแล้วก็ขอดูแล้วก็ขอ มาทั้งเซต เขาบอกว่า ตอนเขา จะเอามาเป็นนี้ก็คือห้อยประคำงาช้างอยู่ ประวัติก็คือมองนี่เซตของชุดนี้ ห้อยประคำงาช้างอยู่แต่เมื่อ เขากำลังร้อยอยู่ก็ถอด ตัดประคำของตัวเองออกมาแล้วก็เอาพวกนี้มาร้อยประคำงาช้างลักษณะของลูกอมก็มีหลายลักษณะตัวพอ ลักษณะต่างๆลักแดง ร้อยออกมา แล้วก็มาใช้เซตเม็ดนี้เป็นเม็ดที่เขาห้อยอยู่ที่แขนหรืออะไรอย่างนี้ ผมเจอแล้วก็ขอแบ่งมาดูมาศึกษาอย่างนี้ แล้วดูลักษณะของลูกอม เป็นพวกทาบอนทอง ลูกอมของหลวงปู่ดู่ถ้าเรามองก็คือจะมีหลายลักษณะ ถ้าเราจะยึดบอกว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ ยุคแรกๆที่ มี ตัวอักษรหรืออะไรเม็ดสีขาวๆส่วนมากก็คือเราจะเจอแต่ ยุคแรกๆที่มีตัวอักษรหรืออะไรอย่างนี้ แต่ถ้าผมเห็นก็คือหลายๆคนก็ จะตีเป็นเกหรืออะไรไป แต่เส้นนี้ก็คือ ผมได้จาก คนที่เขาบอกว่า เขาห้อยประคำอยู่ เป็น นักศึกษานี่แหละ แต่เมื่อเขากำลังร้อยอยู่ก็ตัดประคำของตัวเองแล้วเอาพวกนี้มาร้อยเข้าไป ยังเอาเม็ดประคำงาช้างไว้อยู่ ลักษณะของลูกอมก็คือจะเหมือนกันกับยุคที่ผมดูยุคแรกๆนั่นแหละที่บอกว่า ลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกอย่างนี้ ถ้าเรามองแต่นี่เราเรียนรู้จาก ประคำที่ เขาได้มาจาก ถ้าเราดูยุคแรกๆเม็ดสีชมพูเราก็จะเห็น ซึ่งผมถือว่าพวกนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่เราใช้ดูและเราใช้ศึกษา ลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกนี่การจานพวก อะไรต่างๆเราดู บอนทองต่างๆ เป็นลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกถ้าเรามองนี้ว่าดูการจานอย่างนี้ที่เขาส่งต่อมาบอกว่าถ้าเป็นรอยจานของหลวงปู่ให้เป็น เส้นเล็กๆเพราะหลวงปู่ใช้ เหล็กจานแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ไปช่วยไปอะไรอาจจะใช้ก้านธูปหรืออะไร มาจานแทนอย่างนี้ก็คือเป็นการส่งต่อกันมาแต่เราก็คือยึดถือไม่ได้หรอกเพราะพวกนี้มัน ผมมองคือไม่มีการบันทึกไม่มีอะไรก็เพียงแต่เป็นการส่งต่อกันมาเหมือนอย่างนี้นะ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นบอกว่า คนที่ เขา ห้อยประคำอยู่แต่เมื่อเจอเขากำลังร้อยอยู่ก็ตัดประคำของตัวเองร้อยออกมา แล้วกับว่าซึ่งแต่ก่อนลูกอมของหลวงปู่ดูก็ไม่มีราคาค่างวดต่างๆเราก็มาดูว่าอะไรต่างๆ เป็น ลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเราจะมาศึกษาตรงนี้ที่เขาบอกว่าเคลือบ ชั้นเรือหรืออะไรเราจะมาขยายดูกันว่าเป็นยังไงลูกอม เม็ดนี้ลักษณะของลูกอม เรามาดูเรามาศึกษาว่าเป็นยังไง เราขยายออกมา ลักษณะของการจานการอะไร ลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ตามที่ดูตามที่อะไรผมดูคือลูกอมเม็ดนี้น่าจะเป็นสีเทา แต่เม็ดที่ผมเคยเอามาให้ดูสีเทาที่มีพระธาตุ ไม่รู้อยู่ที่ไหนหาไม่เจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูลักษณะของชันเรือเราด้วยดูที่เขาบอกว่าชันยาเรือแต่ถ้าเราดูว่า ชัน เรือก็คือทำจากน้ำมันยาง ผสมยางไม้ หรือชาวบ้านถ้าทางอีสานเขาจะเรียกขี้สี ขี้สีก็เป็นยางไม้พวก ไม้ ยางของไม้แดงไม้ เต่งหรืออะไรอย่างนี้ เขาจะมาตำมาป่น ใส่แต่ลักษณะเราดู เป็นลักษณะแบบนั้นไหมการป่นการอะไรละเอียดของเม็ด นี่ถ้าเราไปดู ถ้าวิเคราะห์มองในแง่ว่าเหมือนกับเสียนเขาแล้วกัน ชันเรือจะเป็นยังไง ก็คือน้ำมันยางผสม ยางไม้ นี่หรือถ้ามองทุกวันนี้ ทางคนไปดูทางอีสานหรือดูอะไรอ่ะ ถ้า search ใน Google นะ search คำว่าคุไม้หรืออะไรนี่เราก็จะเห็น พวกลักษณะของ ชันเรือชันยาเรือก็คือน้ำมันยางเราก็จะเห็นมันจะแตกต่างกันตรงนี้แต่นี่เขาเรียกว่าอ้าว ชันเรือเราก็ชันเรือตามเขาลักษณะ เราขยายออกมา ดูใหญ่ๆเป็นลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกอย่างนี้ ซึ่งแบบนี้เป็นยุคต้นๆเรามาดูเรามาศึกษาว่าเป็นยังไงลักษณะ ขยายไป ข้างในก็คือ จะเป็นสีขาวหรือสี เทาหรืออะไรต่างๆมันก็เป็นลักษณะการเคลือบออกมาเราก็จะเห็น การ ตั้งแต่การปั้นการอะไรถ้าปั้นตรงมุมไหนที่ เคลือบได้บาง เราก็จะเห็นโผล่ออกมา ลักษณะของ ลูกอมที่เราเห็น พวกนี้ก็คือเป็นอะไร จะเป็นบอกว่า เนื้อของลูกอมที่ ติดขณะเคลือบหรืออะไรออกมาหรือเปล่าเราดูส่วนมากก็คือจะเป็นสีเทาหรือสีอะไรก็แล้วแต่แต่หลายๆคนบางคนก็คือ อยากดูว่าเป็นสีอะไรก็อาจจะสะกิดแต่ผมมองคือนั่นมันเป็นการทำลายไม่ใช่อนุรักษ์ เราดูเราคาดคะเนเอา ถึงแม้มันจะไม่ชัดเจนหรืออะไรเราก็มองในแง่ว่า ระหว่างจะดูเพื่อความชัดเจน เราสะกิดให้แตกเพื่อที่จะดูเนื้อผมมองคือนั่นมันเป็นการทำลายไม่ใช่อนุรักษ์เพราะการศึกษาของเราก็คือเป็นการศึกษาเพื่อจะอนุรักษ์ ของท่านในสภาพเดิมๆไว้เหมือนกับประคำนั่นแหละ ถ้าเราเจอ เราส่วนมากก็คือ ผมจะไม่ค่อยตัด จะดูแต่เส้นที่ตัดก็คือ พอได้เส้นมาใหม่ ผมก็เลยถือโอกาสล้างเพราะดำห้อยอยู่ที่หน้ารถ แล้วก็ขาดออกมาแล้วก็ถอดออกมาเก็บไว้ ก็ถึงมีการล้างมีอะไร ล้างพอล้างแล้วแตกก็ถึงเอามาให้ดูตรงนั้น แต่เราพูดถึงว่าลูกอมระหว่างอนุรักษ์ถ้าเรามอง ถ้าเอาลูกอมไปร้อยที่ปากคำเราก็สามารถศึกษาได้เหมือนกับเส้นที่ผมเอามาให้ดู เอารูปมาให้ดูที่ผมล้างไป เราศึกษาอย่างนั้นก็จะมีหลายลักษณะมีอะไร เราก็จะสามารถเรียนรู้จากตรงนั้นได้ศึกษาจากตรงนั้นได้ในลักษณะของลูกอม ที่เขาเรียกว่า เคลือบ ชันยาเรือเราดูลักษณะแต่จริงๆแล้วเรามอง ใช่ชันจริงๆไหมหรืออะไรไหม เราดูเราขยายดูกันลักษณะต่างๆว่าเป็นยังไงถ้าเป็นชันเรือถ้าเราวิเคราะห์ต่อ วัสดุที่เอามาทำชันคืออะไร เรามอง ก็คือน้ำมันยางผสมยางไม้อย่างนี้ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเราดูวิเคราะห์ ใช่ไหมหรืออะไรไหม เราดูเพราะพวกนี้เรามองในแง่ว่าการดูการศึกษาบางครั้งเราอาจจะไม่เห็นเหมือนกับเขาแต่เมื่อเขาพูดกันไปแล้ว เราก็ยอมรับซึ่งพวกนี้ มันก็จะแตกต่างกันกับสีที่มองนี้ว่า แบบนี้ที่ผมเคยเอาให้ดูที่ยุคก่อนเขาเรียกสีไข่นกประหลอด ก็จะแตกต่างออกมาเราก็ดูเราก็ศึกษาแตกต่างกัน อยู่ แต่ตรงนี้ก็คือนั่นก็คือสีไข่นกประหลอด เป็นยางไม้ที่เขาเรียกว่ายางแฮแต่อย่างนี้เขาเรียกว่า ชันเรือชันยาเรือแต่ถ้าเราวิเคราะห์จริงๆแบบนี้ใช่ไหมใช่น้ำมันยางผสมยางไม้ไหม เราวิเคราะห์ดูวิเคราะห์มองนี้ว่า ถ้าคนไหนมี ถังไม้ที่ชาวอีสานคนอีสานหรือคนลาวหรืออะไรต่างๆเขาจะเรียกว่าคุไม้อย่างนี้ เราเอามาดูเปรียบเทียบกัน เราก็อาจจะเห็นความแตกต่าง ที่เขาเรียกว่า ชันเรือก็คือทำมาจากยางไม้ยางน้ำมันยางผสม ยางไม้ เราดูเราศึกษาถ้าเรามองอย่างเงี้ยใช่อย่างนั้นไหมวิเคราะห์แบบถ้าเซียนเขาแต่นี่ผมก็คือเพียงแต่เอามาดูให้ข้อคิดสำหรับแต่ละผู้คน เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เราดูซึ่งองค์นี้มองอย่างนี้ว่าถ้าเคลือบอย่างนี้ มีสีเทาอย่างเดียวไหมผมมองคือไม่ใช่ ก็มีทั้งสีขาวสี เทานี่แหละ แต่เม็ดนี้ผมมองคือน่าจะเป็นสีเทา เรามาดูเรามาศึกษากันถ้าเป็นสีขาวก็คือจะเป็นแบบนี้เอามาดู เม็ดนี้ที่ผมโดนคืน คนที่คืนบอกว่าพวกสายตรงเขาตีเป็นผักเป็นลูกอมเกอย่างนี้ ยุคแรกๆเม็ดนี้ จะมีเนื้อสีชมพูที่ผมบอกถ้ามีอย่างนี้ผมจะอนุมานว่าเป็นลูกอมแท้เลย ตอนคัดให้คนที่เขาบอกเขาอยากเรียนรู้ศึกษา ลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกก็คัดเม็ดนี้ให้ไป เป็นเม็ดที่มีทั้ง เกศาทั้ง เนื้อที่เข้าตรงตามลักษณะถ้าเจออย่างนี้ผมก็จะอนุมานเลยว่า เป็นลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกแต่เมื่อเขาเอาไปดูเขาบอกให้สายตรงให้พวก เซียนเขาดูแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นของเก๊เขาเอามาคืนผมก็ให้ดูว่าลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราดูถ้าเราวิเคราะห์ เส้นเกศาของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเราก็จะเห็น ลักษณะ ของเนื้อหามวลสารต่างๆที่เราเห็น เม็ดนี้ อาจจะเยอะกว่าเขาหน่อย ซึ่งบางครั้งมองนี้ว่าถ้าเป็นยุคก่อน ก็มอง อ้าว ลักษณะพิมพ์ใช่ เนื้อไม่ใช่หรือเปล่า เนื้อเยอะไปแต่ผมมองคือการทำลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกตามที่เรารู้ๆกันก็คือ ถ้าเป็นลูกอมหลวงปู่จะใส่ผงเยอะหน่อย พวกมวลสารต่างๆเยอะหน่อยเกศาของหลวงปู่ดู เราก็ศึกษานี่เป็นถือว่าเป็นลูกอมยุคแรกๆแต่ เม็ดนี้ ไม่มีเกศาไม่มี รอยจานซึ่งผมแบ่งไปก็คือราคาก็ถือว่า จะหย่อนกว่าพวกมีทั้งเกศาด้วยมีรอยจานด้วย นี่ลักษณะส่วนมากเราก็จะเจอแบบนี้กัน ซึ่งถือว่าเป็นยุคปลายๆลักษณะอย่างนี้ ส่วนมากหลายๆคนก็ถือจะมาแนะนำ แบบนี้ถือว่าเป็น ยุคปลายๆของหลวงปู่แล้วนี่เม็ดนี้ผมได้มาจาก นักศึกษาวิทยาลัยเกษตรชมรมพระพุทธศาสนา ที่เขาบอกว่าเขาเข้าเรียน ในปี 20 กว่า และเป็นคนที่ ปั้นในกลุ่มนั่นแหละหลังจากหลวงปู่ ปลุกเสกแล้วก็แบ่งๆกันมา เอามาดูเราศึกษาเหมือนกันครับ เส้นที่เป็นกำไลมือกำไลข้อแขนที่เขาบอกว่าเขาห้อยประคำไปเขากำลังลอยๆอยู่ก็ตัดประคำของตัวเองออกมา ได้มาลอยอย่างนี้ แล้วก็มาห้อยใช้ผมเจอแล้วก็ขอมาดูมาศึกษาก็ทำให้ดู ลักษณะของลูกอมยุคหลังๆถ้าเป็นยุคต้นๆเราก็จะเห็นแบบ แม้กระทั่งอย่างนี้แหละ ตรงนี้ผมไม่ขอเปิดแล้วกัน นี่เราก็จะเห็นยุคต้นๆเนื้อสีชมพูที่ผมบอกว่าถ้าเห็นแบบนี้ อยู่บนลูกอมผมจะอนุมานเลยว่าเป็นลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ลักษณะการจานรอยจานต่างๆเราก็จะเห็น พวกนี้ เป็นลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกถ้าเราดูถ้าเป็น ดูเม็ดนี้แล้วกัน เป็นเม็ดที่มาจากประคำ เป็นลักดำ ที่แตกเป็นลักดำแต่อย่างนี้ ก็ อยู่ในถุงของ จริงๆเม็ดนี้ผมก็เคยทำแล้วทำคลิปให้ดูแล้วลักษณะ เป็นลูกอมยุคต้นๆแต่เม็ดนี้เราก็จะเห็นสีขาวชัดเจน ลักษณะถ้าเป็นลูกอมยุคต้นๆของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นลักดำแต่เม็ดนี้มองอย่างนี้ว่าเป็นเม็ดที่ใช้การใช้การจับเราก็จะเห็น แต่ถ้าเราศึกษา ลักษณะของ ลักดำเป็นยังไง เราดูเราศึกษาเป็นเอกลักษณ์ ลักษณะของ ลูกอม ตรงไหนที่ เคลือบได้บางเราก็จะเห็นเนื้อเห็นอะไรอย่างนี้ มาดูลักษณะของลักดำ ก็จะแตกต่างกันกับ พวกลักแดงหรืออะไรต่างๆเนื้อโขลก ที่อยู่ในประคำเส้นนี้ ที่ส่วนมากเราก็จะเจอแบบนี้เนื้อเขียวๆของลูกอมที่อยู่ในประคำ นี่ถ้าเราเจอ แต่ถ้ามองในนี้ว่าดูอีกเม็ดหนึ่ง ซึ่งลักษณะของลูกอมก็คือจะมีหลายลักษณะ ที่อยู่ในประคำเส้นเม็ดนี้แหละ ตัวนี้เป็นแบบธรรมดา แต่เราก็ต้องมองก่อนทำไมเรียบหรืออะไร เป็นลูกอมที่อยู่ในประคำที่ผมตัดออกมา พอล้างแล้วแตก ลักษณะอย่างนี้เนื้อโขกเราก็จะดูนี่ เป็นยุคต้นๆของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเอ้ยไม่ใช่ยุคต้นยุคปลายๆเราก็จะเห็นเพราะพวกเนื้อโขก เราดูว่า เนื้อโขกอย่างนี้ ถ้าดูพระเป็นยุคไหนเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ใครเป็นคนทำใครเป็นคนร้อย ตรงนั้นมันก็คือมันเกินที่เราพูดแล้วกันแต่ เส้นนี้ตอนผมได้มาเขาก็บอกว่า คนนั้นคนนี้ เป็นคนปั้นตั้งแต่ปั้นยันร้อยเลยเขาก็บอกให้ฟังแต่ผมจะขอข้ามตรงนั้นไป ลักษณะของเนื้อโขลกเหมือนกันเนื้อโขลกก็คือจะมีอย่างนี้ อย่างนี้ เราก็จะเห็นเนื้อโขลก เป็นลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกถ้าเราศึกษาเราดูต่างๆเม็ดต่างๆแต่ถ้าเราดู เทียบกันกับชุดที่ เขาบอกเขา ชุดนี้นี่ลักแดงลักดำแบบตะกี้นี่ชุดนี้ เป็นเม็ดที่เขาห้อยอยู่ที่แขน ทำเป็นกำไลแขนอย่างนี้ เขาเอา ตามที่เขาเล่าให้ฟังก็คือห้อยประคำอยู่ ตอนเขาร้อยอะไรก็ ตัดประคำของตัวเองแล้วเอามาร้อยมาตรงนี้เพื่อที่จะใช้ เราดูเราศึกษาลักษณะของลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกถ้าเราดูแล้ว ลักษณะต่างๆนี่อย่างนี้ ยุคแรกๆเราก็จะเห็น แต่คนนี้เขาร้อยตอนไหนเขาบอกเลยก็ปี20กว่าแต่เอาที่ ยกออกมามีหลายขนาดมาเลือกขนาดมาเลือกร้อยที่เขาบอกเลือกก็เลือกเม็ดใหญ่ๆที่ดูเก่าๆเอามาร้อย เราดูเราศึกษาซึ่งแต่ก่อน ตอนดูเม็ดนี้ก็เราก็จะเห็นสีชมพูเหมือนกันแต่ตอนนี้ ถ้ามาดูอย่างนี้ก็จะดูยากนิดนึงหา สีชมพูยาก เป็นลูกอมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกถ้าเรามอง เราดูเราศึกษาว่าเป็นยังไงลักษณะของลูกอม เราดูศึกษาที่เขาบอกลักษณะแบบนี้ เป็นลูกอมที่ เคลือบ ชันเรือแต่ถ้าเราวิเคราะห์ดูเทียบแบบนี้ใช่ชันจริงๆไหมหรืออะไรไหม ผมก็วิเคราะห์ให้ดูแล้วว่า ถ้าเป็นชันก็คือทำจากยางไม้ผสมน้ำมันยางถ้าเราไปดูเปรียบเทียบกับ คุไม้ของทางพวกทางลาวทางอะไร เหมือนกันไหม